ครับ รถธรรมดา254หลังสวนธนบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสถานี photharam นะครับ รถธรรมดา254หลังสวนธนบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสถานี photharam นะครับ เอาละครับ254อันสตอมครับ4221นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี photharam ที่นี่สถานี photharam โปรดทราบด้วยความประสงค์ที่จะลงที่สถานี photharam ก่อนท่านลงจาก
ทำขบวนโดยฮิตาชิ4511ครับวันนี้ อ้าวไม่ใช่นะครับ4522ขออภัยนะครับฮิตาชิ4522ทำขบวนนะครับวันนี้ ขออภัยด้วยนะครับฮิตาชิ4522ทำขบวน ขออภัยนะครับฮิตาชิ4522ทำขบวนในวันนี้นะครับ <laughs> รอ254ออกต่อครับนี่ ขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> ได้ฮิตาชิ4522ครับเรียกว่า4511ที่ไหนได้นะครับ มารอชม254ออกกันต่อนะครับ
โปรดทราบอีกสักครู่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ 254 จอดทางที่ 2 ออกจากสถานีโพธารามค่ะ ขบวนรถธรรมดาที่ 254 ออกจากสถานีโพธารามแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตะครุฑสถานีนครชุมสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปค่ะ
นะครับ ไปแล้วครับรถธรรมดา254หลังสวนธนบุรีนะ เดี๋ยวไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี เขาตาคตต่อนะครับ นี่ ขบวนนี้ผมก็คิดถึงนะครับตอนที่นั่งขบวน254นะ คิดถึงนะครับตอนนี้ นะครับตู้สุดท้ายนี่ไปแล้ว ไปแล้วครับ บรรยากาศก็เงียบๆต่อนะครับ อีกสักครู่ก็น่า ไม่มีอะไรแล้ว อีกชั่วโมงนึงก็จะเป็น262เข้าต่อนะครับ พบกันใหม่ครับ